mình lo mình lo quỳ à mình là lo tới xa đúng anh yu anh anh đại anh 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 lo anh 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 nè anh anh nè anh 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 ทครูร้าวนอนอท่าไรำมนในไหนเวนะยิ้มอห่ซูบีราเวนะยนี่กลียวกินดะจะขอด้วย嘛咯จะขอด้วยลจะมัเนียจะขออนเลยเลียบเลยเลียบเลยอีเลียบเลยเจ็ดครั้งนี้เราโน้ยานี่าลีแม่หนึเน luôn có người khác, là thật, mình, không cha đã già đi, giờ ta đi ôm kỷ đi à? Cái không mà xí à? Không mà xí à? Hoá ra chính là à, អញ្ចាចាឡូវនឡូលីយាបាននេះចាចា Wei đã đi ra, Wei đã đi ra, đây, mà ông trả cho nó mày đi, làm mày cái, ông trả nó lấy mày, nó trả đã thiệt nhiều, mày đã cái thẻ không gà gì nó lấy, không phải bèn bùa, Wei, Wei trả còn mày à, ơi mua hết Wei, nó mày chết đấy, mà cho nó đấy. gì mà này, đi, กิ๊กแถล่นหนยาอาอนไล์ไปยังมาจากไหนมั้งเออมันน้ำมันเนาะแต่ตีอับเลยอับเลยแกออนไลนกออนไล่์ไปชอบน้องเกไปน้องตัวใจบุน้ำมันเนาะดิมันเล็กลูเล็กลาว่ามันต้องสิลกเออน่ยอบุ๋มประมชาติโอ้อาจฉริลเฮ้ยหลงรักเีเอแมออะไทยในถูกคนเลรออไทยในอยู่บอกกูหลอกบอกกูหลอกแล้วที่คลูวผมกูหออกของไปเปย์ไปเปย์แมอเอลงเนาะหอกูหลอ អូឯង១ច្រាសហើយតែម៉ានេជាកាឌីញ៉ាវយីទូនណាម៉លីលេកាឌីណូប៉ាម៉ាទីគីយេប៉រនលូតែប៉ាប៉ាកូនទូនកាទីឈូនលូឯបាណូឡេថៃដោខខថាវីយ៉ាថាខខខោបាភូធីយូម៉ាផុំវ៉ាខណេខុំមយូណាលីលេកាឌីឌីឯម៉ូយ៉ាដូយេកាទីរ៉ៃមខលថោទូនតែមេយារីបាបាបាតិគីជាម៉ាបាតិគីជាម៉ាអូគីធោធោយេជាលូបាណលមេយេខៅអនេណាលីកែអងដៅយុំមិនលូ क्लोनो ओ घीओ घीओ लियो ओले ओले नुएब्लेदु क्लोनो क्ली मपलेफ बोंनो मुए अकों पे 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 ब्या नुएब्ले नुएब्ले ए ए अ चोदीओ ओ मायो डा थेदीओ ओबा कोकोकाया เมื่อบายีโอยมันรีนอรย่าก่อกะตีดีก็โอเาไว้ตดไปอย่ยัไม่รีเลยอย่ากนเยองบากูด่านดเลยเยมาบาูด่าชนเลยาเดพายมออนหลอกาเมย่อหน้พูพอยู่เลยตัดไตลงนะตัดไต่ลงนะ

นช่วยมันเทียนอยู่หล ลอไทยลูกไทยว้าวที่ข้อถอยอยู่ที่ข้อเทรอฮึอย่าไทยคลอนี่อย่าดันแล้วอย่ามาลอยไทยอ่ช่งมาเียุ่บร้อ โอ้เลยเออนองเยเลเออยตาชาเยตาชาวยพอกกยอะไรเ๋ م م ้วกูตาชาเลยตาชาไม่อยากูน้องมย่าเลยเม้านเลยงวตาชามย์เนี่ยเล่วมยดตาชาน้องไมยอย่าคงยอมเวน้องไกเลยตาทิ้เราไมชอบเราไมมเอวปป๊าป๊ป๊ป๊ ตาชามก้มน้ัวเอรูเยอละมัวไม่ปเลยโอ้โยโตาชามเยะไงรัอ๋อมึงก็เยอะแก่พี่ทองพี่ทอตเยลิลุงนายชาตาชามวยเนี่ยเล่นมวยวเรอยอตาชามันเนมตีลดียตาที่มราชอบาไมนแก่ชกลอพูไปดตกีออฮึฮึฮึฮะเยเจกระดิลิท่าเลเจกระซิทเลมือ ม่ีดานเกัพี่โตสูกับสีและกระตกับสีดอกับสีไย่าได้อย่าได้ชนอยคจะเกิดคทุนเลยต่ที่พี่ไม่ย่เราดูย่ากระชายยดินลงนายาชาะกตีอยกินทกตัโลกดากัเลยลีากันเลยกันีเนาะตเลนายาชา

เราพาไปด้เลกบีเดี๋ยววันมาเทันเลยเกันเลยกระแต่พาลูกไนยาชานายาชออ้อนลอดเนยอนอะไจะหนูลิอนี้องเชยแก่น้เ

ဘူခွားလီရမပြင်ပလိုက်အကောင်တော့ရတချူခွားလေးနေရချာလုံနေရအောင်မုရှာဟာໃຈໃຈဘူခွားသာလာရဝေလုံနေရအောင်ဘိုင်ရမုရှာ tay lòng nào dừa mà, ghép mà ghép. Ô, ông lộ ổ Nó nốm lộ khu đại Nốm lộ đại

Trời <laughs> Ter khó dùng racial Hãy ra đường lên Nó vral 2 bzw Dạ h stimulus Nó 바보! 나도! 바보! 나도! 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 예도 나도! 도나

<laughs> ờ, Đó là một cái màn. Yeah. Yo tao với tao. Yeah, it's a whole blows the top cool yo ma flip a rồi. nó có à nha. Khi nó yú má. Nghe. Yú má

ล่องลอยโอ้ล่องลอยโอ้ And gave me two more roses, I hate life, you ever me? And give me two more roses, I ain't time,